เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ครับอ่านี่สามารถเข้าไปดูคลิปต่างๆได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีแบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับ บางทีมีของยื่นมา
ว้าว โว้วโว้ว
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ๊ต อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เช่นเคยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเราจะนำเจ้าตัว Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด ตัวเริ่มต้นคันนี้ครับไปรีวิวกันนะครับผม แต่ก่อนจะมาดูรีวิวออปชั่นต่างๆ ผมฝากน้องโก้เอาไปทดลองขับเลยครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมโก้ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ แม่วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในมุมมองแบบ POV นะครับ วันนี้พิเศษมากๆผมอยู่กับเจ้า Toyota CH-R นะครับ หนึ่งจุดแปด Entry ในปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ ดูไมล์ซะหน่อย แปดหมื่นสี่พัน นะครับ และวันนี้ผมจะพาไปทดลองขับในสภาพเมืองนะครับผมว่า เจ้ารถคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง และสิ่งที่เขาให้มานั้นเป็นอย่างไรเบื้องต้น เขามี Cruise Control มาให้ที่ตรงนี้นะครับผมพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับ เป็น Multi Function นะครับผม ทางซ้ายควบคุมเครื่องเสียง Entertainment ต่างๆ ทางขวาควบคุมหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงนี้นะครับผม มีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังอีกนะครับผม เบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อม Auto Brake Hold มาให้นะครับผม และเกียร์ที่เป็นแบบ Sequential นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้สาระสำคัญของคลิปนี้นะครับ เราจะไปชมกันว่าการขับขี่เป็นอย่างไร feeling การขับขี่เป็นอย่างไรนะครับ การใช้งานในเมือง โอเคไหมกับรถไซส์นี้นะครับ และแน่นอนไซส์นี้เหมือนเป็นรถที่ผู้หญิงจะค่อนข้างชอบนะครับ สาวๆคนไหนที่กำลังมองหารถแบบนี้อยู่ หรือครอบครัวเล็กๆนะครับ ที่มีลูกเล็กสักคนหนึ่งสองคนเนี่ย ผมมองว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปลองฟังก์ชันการขับขี่กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ว้าว โว้วโว้ว โอเค ดูการเข้าโค้งสิเป็นยังไง ความเร็วประมาณ หกสิบ นะครับ อืม หนึบดี ผมว่าพวงมาลัยของเขาเนี่ย มันจะมีช่วงฟรีอยู่เล็กๆนะครับ เนี่ย แต่มันไม่เยอะ มันคมนะ พวงมาลัยของเขาผมมองยอมรับเลยว่า คมจริงๆ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ แต่ว่า เขามีระบบ แมนนวลมาให้ด้วย อ่า ก็คือเป็น sequential shift นั่นเองนะครับ อ่าลองดูนะหนึ่งสองสามอ่าผมผลักแล้วเป็นเกียร์ เอ็ม สอง เห็นว่ารอบมันมาเลย ดันขึ้น เอ็ม สาม เห็นไหม M เอ็ม สาม แล้วเพื่อนๆดันขึ้นอีกเป็น เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เห็นป่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับเรียกรอบในการจะเร่งแซงนะอ่าผม shift down ให้ดู อ่าเห็นว่ารอบมันจะขึ้น ถ้าดันกลับเพื่อก็พันกลับอย่างนี้ได้เลย ก็จะเป็นเกียร์ D ปกตินะครับ ซึ่งแน่นอนเขาไม่มี paddle shift มาให้ เราใช้จากตรงนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปชมรีวิวสภาพกันต่อเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากเราที่เราดูการ test drive เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของตัวแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota ตัวนี้เลยนะครับผม เจ้าตัว CHR หนึ่งจุดแปด ตัวเริ่มต้นคันนี้ มาในแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota นั่นเองก็คือ ที เอ็น จี เอ ย่อมาจาก Toyota New Global Architecture นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมใหม่ของ Toyota อยากรู้ว่าตรงนี้ที่เขาทำตัวแพลตฟอร์มใหม่เนี่ยของเขาได้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ Toyota เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมก็คือตัวฐานล้อของเขานะครับกว้างขึ้นนะครับผมอย่างที่สองนะครับก็คือความสูงของตัวรถนะครับผมต่ำลงตัวพื้นต่ำลงนะครับผมตัวด้านท้ายเนี่ยปีกนกเป็นแบบอิสระคู่นะครับแล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าครับเป็นตัดแบบ two-tone นะครับนี่ครับดำขาวแล้วก็ลงมาที่กันบางบางโคลนล่างเขานะครับเขาตัดกันนะครับไปเกิด texture ขึ้นมานะครับแบบใหม่แล้วดูค่อนข้างผมมองแล้วมันเหมือนแบบไอรอนแมนอะนะครับแบบเทคโนโลยีแบบใหม่ๆสวยๆนะครับแม็กอัลลอยนะครับเดิมๆจากโรงงานตัวแม็กอัลลอยของเขาก็คือลายปกติของเขาสำหรับยางของเขาก็เป็นรุ่นนี้ที่มากับรถก็เป็น Bridgestone นะครับผมแล้วก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้นะครับแล้วก็ดอกยางนะครับสะพานยางเหลือเยอะๆนะครับนี่นะครับ มาที่กระจกด้านข้างนะครับเป็นสีขาวตัดสีดำแล้วก็โครเมียมมีไฟมีไฟมาเรียบร้อยด้านข้างนะครับนี่เรามาดูภายภายในนี่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับโก้นี่ครับนี่ครับเป็นเหมือนลายดาวครับนี่นะครับ
เหมือนลายสามมิติเนาะ
ใช่นี่ครับ สวยเนี่ย texture อย่างเงี้ยสวยครับนี่นะครับนี่มาสุดนี่เลยนะครับ สีเสียงบางๆเดิมๆนะครับเพจนะครับโมเดลเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นว่าเม็ดสปอนเนี่ยจุดเชื่อมของเขาเนี่ยถี่ขึ้นอันนี้อีกเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะครับที่เขาภูมิใจมากของ Toyota ครับคือเป็นที่เปิดนะครับหลบเรียบไปกับตัวรถนะครับและสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่นะครับ วิธีการเปิดนี่ครับ ซึ่งด้านในนะครับ เบาะของเขาก็จะเป็นแบบเอ่อหกสิบ สี่สิบ โอเคไฮไลท์ของเขานะครับนี่ครับด้านด้านท้ายดวงไฟนะครับมองมองก็แอบเหมือนรถบางรุ่นนะครับเป็นตัว C ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายพร้อมไฟเบรกดวงที่สามดวงใหญ่มาก นี่ครับออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ด้านท้ายห้องสัมภาระแล้วก็ตัวนี้มีกล้องมาให้ถึงเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับ แต่ขอบอกด้านท้ายหนักนิดนึงภายในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายมองด้วยสายตาเปล่า ไม่เอาตัว ตัวนี้เราออกนะ วางกระเป๋าใบใหญ่ได้สองใบแน่นอน อุปกรณ์ฉุกเฉินของเขาให้มาเดี๋ยวนี้เขาให้ตัว ปะยางแล้วก็ที่สูบลมมา ครับ รุ่นนี้จะไม่มีล้ออะไหล่ให้แล้วนะครับเพื่อนๆครับจะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะครับรุ่นนี้โอเคมีเสาเสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับมันจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับแต่ถ้าเปิดเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไมล์เนี่ยมันจะมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับผมนะแต่ดีไซน์ภายในของเขาเหมือนกันนะครับผมลายดาวแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นออโต้สี่บานเลยนะครับโอเคสวยงามแอร์ออโต้กดปุ๊บทำงานนะครับด้านจอเนี่ยจะหันมาทางด้านของผู้ขับขี่นิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวจอเนี่ย ปรับระดับความเอียงได้ห้าระดับนะครับนี่ใช้งานง่ายนะครับผม รุ่นนี้ยังรองรับตัวแผ่น ดี วี ดี ตัว disc อยู่นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ครับเป็น Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นไฟ Wi-Fi ร้าน Wi-Fi ด้านนอก Wi-Fi อะไรก็แล้วแต่ปล่อยมา Hotspot ก็เชื่อมได้นะครับนี่อ่านี่สามารถเข้าไปดูคลิปต่างๆได้เลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็มีแบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับ
โปรดกล่าวคำสั่งหลังเสียงสัญญาณ
นะครับ เราก็ ลองศึกษาการใช้ดูนะครับเบาะนะครับเป็นแบบโอบนะครับซ้ายขวานะครับการโยนตัวนะครับ ขึ้นมาที่ด้านบนนะครับค่อนข้างสะอาดครับปรับระดับได้นะครับผมสวยงามอ้อในช่องเก๊ะกลางมี สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้ด้วยนะครับนี่ครับเผื่อบางทีใครต้องการใช้นะครับ โอเคเก๊ะด้านหน้าก็เก็บของได้นิดหน่อยครับส่วนมากจะเป็นคู่มือรถประจำรถมากกว่านะครับ รุ่นใหม่ๆของ Toyota เป็นแบบนี้หมดเลยนี่ครับ บางทีมีของยื่นมาโอเคกันหนีบนั่นเองนะครับผมได้ข้างเดียวนะครับสำหรับด้านคนขับนะครับฝั่งนู้นครับเปิดมาตัวใครตัวมันนะครับงานนี้ Airbag นะครับก็จะมีทั้งหมดครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เสาด้านหลังด้านหลังอีกสองที่ก็คือหกลูกนั่นเองนะครับหัวใจสำคัญของคันนี้เลยนะครับก็คือเจ้าตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เป็นตัว สอง แซด อาร์ นะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านั่นเองนะครับผมเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับผมนี่ในห้องเครื่องเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปที่ผมมองผมจะมองห้องเครื่องหนึ่งรอบนะครับ กวาดสายตาดูนะครับความสะอาดต่างๆมองดูฉนวนกันความร้อนด้านในหากว่าเขาเนี่ยวิ่งหรือว่าลุยน้ำมาหรือเกิดการล้างเนี่ยตัวฉนวนเนี่ยของเขาจะมองเห็นว่ามันจะเกิดการพองและเกิดรถจอดในน้ำตัวฉนวนเนี่ยจะเป็นสีส้มขึ้นมาให้เห็นนะครับนี่ครับยังสะอาดอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับสะอาดแบบนี้เลยครับมอกต่างๆสติกเกอร์จากโรงงานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับต่างๆนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับสีเดิมๆครับฝากระโปรงยึดแน่นอนอย่างนี้สวยงาม airflow ต่างๆสวยงามมากนะครับมองมาทางนี้ หัวน็อตนะครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับผมราคาคันนี้เริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผม ของมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมมีแค่ไม่กี่คันเท่านั้นหากใครสนใจนะครับให้รีบติดต่อเข้ามาที่ เพจ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับไม่ว่าจะเป็นติดต่อทาง Facebook ไลน์ แอด TikTok YouTube สามารถติดต่อได้ หรือโทรเข้ามาที่ call center ของเรานะครับผมมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โปรโมชั่นต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันเครื่องเกียร์นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับผมรถสไลด์ฉุกเฉินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออกจากศูนย์บริการนะครับผมแล้วก็น้ำมันเต็มถังส่งรถถึงบ้านท่านนั่นเองครับฝากติดตามช่อง YouTube Facebook TikTok ไลน์ แอดแล้วก็เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเซลโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ